ดีๆให้กับตัวเราเองดีกว่าหาสิ่งมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไปประกอบพิธีกรรมถึงสถานที่จริง
อืม ใช
ซึ่ง่ไม่ใช่เราสองคนไปนะแต่ว่าต้องเป็นท่านนี้เลยค่ะอาจารย์มงกุฎหนดวงขุมทรัพย์ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมเห็นอาจารย์ต้องรู้ถึงมนต์ขลังพลังความศักดิ์สิทธิ์เพราะก่อนเข้ารายการได้มีการถามอาจารย์ว่าอาจารย์ไปพม่ามาอีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
อา
มันเป็นดินแดนที่ควรแก่การไปแสวงบุญกุศล
ค่ะ
ทีนี้บุญกุศลที่อยู่ในดินแดนนี้ มันไม่ธรรมดา
ค่ะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้ความเข้มขลังเนี่ยเกิดขึ้น
ค่ะ
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์เทพทันใจ
นี่แหละ
มาถึงองค์เทพทันใจหลายๆคนก็จะบอกว่าฉันก็เคยเห็นนะแต่ว่ารุ่นเนี้ยทำไมถึงกลายมาเป็นรุ่นพิเศษเป็นจี้องค์เทพทันใจที่มีองค์พระราหูมาเสริมกันเข้าไปด้วยคะอาจารย์
ค่ะ ราหู ค่ะ
คือว่าองค์เทพพระราหูเนี่ยคติของคนพม่าเลยเนี่ยก็มีความเชื่อนะในเรื่องของยักษ์
ค่ะ
มีความเชื่อในเรื่องของยักษ์ที่ทำตัวดีคุณอุ
ค่ะ
ตั้งแต่ยักษ์คเมดอนะยักษ์คเมดอเนี่ยจะอยู่พิทักษ์รักษาเจดีย์ชเวดากอง
ค่ะ
นะอยู่ทางทิศเหนือ
อ๋อ ค่ะ
ใครที่แบบต้องการการงานดีๆเนี่ยต้องไปกราบท่าน
อืม
แล้วก็มีวัดแห่งหนึ่งนะชื่อว่าวัดเองตอยา เองตอยาแปลว่าที่พักพิงอันประเสริฐหมายถึงพระพุทธเจ้านั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ
วัดเองตอยาเนี่ยมีเจดีย์ที่พิเศษมากอยู่คือเจดีย์อันเนี้ยจะมีรูปสลักของยักษ์เนี่ย12 ตนรอบเจดีย์เลย
ค่ะ
ตามคติผมได้ไปศึกษาสอบถามปรากฏว่าเขาใช้วิธีการจับยักษ์แห่งโชค
อืม
ยักษ์ที่เป็นยักษ์แห่งโชค
ค่ะ
ค่ะ
ที่ข้างล่างไม่มีตัวมีแต่หัว
อา
อ๋อไม่เคยได้ยินนะ
แล้วเขาจะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากพระราหูเทพนั่นเอง
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
เขาจับ ยักษ์12 ตนเนี่ยมาไว้ในเจดีย์มา
ค่ะ
ค่ะ
อยู่กับพระพุทธเจ้าเวลาใครมากราบพระพุทธเจ้ามากราบเจดีย์จะได้โชคลาภกลับบ้านด้วย
นี
นี่แหล่ะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ซึ่งในตำราที่ผู้รู้เขาเล่าเขาบอกว่าเป็นการจับโชคลาภมาขังไว้
โอ้โฮ
แล้วใครมาไหว้พระไหว้กราบเนี่ยก็จะได้รับโชคลาภไปด้วยเหมือนกับเบิกโชคลาภมาสู่ตัว
เหมือนเป็นธนาคารแห่งบุญธนาคาร
นี่ไง
ซึ่ง
แห่งโชคลาภ
อันนี้ไปจริงนะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดวิดีโอให้ดูห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลย
ค่ะ ใช่ๆๆต้องรอติดตามรับชมแสดงว่านี่คือรุ่นที่พิเศษอยู่แล้วนะคะตรงที่ว่าเพิ่มในส่วนของราหูเสริมทรัพย์แต่อย่างหนึ่งค่ะความพิเศษของจี้พี่ซี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เราจะเห็นว่าลักษณะขององค์เทพทันใจเนี่ยอยู่ในลักษณะของการชี้นิ้วตรงแล้วก็ลักษณะเหมือนองค์จริงมากๆทำไมต้องอยู่ในท่าทางนี้ด้วยอะคะอาจารย์
ครับ คืออันนี้เนี่ยในเรื่องจี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำให้ถูกต้องนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวองค์เทพทันใจที่ท่านชี้นิ้วตรงๆไปเนี่ย ก็คือเริ่มเรื่องตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลย
โอ้โฮ
ค่ะ
นะที่องค์พระพุทธเจ้าของเราสมณโคดมเนี่ยทรงตรัสรู้ใหม่ๆ
นานมาก ค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องสองคนชาวมอญซึ่งปัจจุบันก็คือชาวพม่านี่แหละสมัยก่อนเรียกชาวมอญ
ค่ะ
ค่ะ
เขาค้าขายผ่านไปทางพระพุทธเจ้าพอดี แต่ว่าเขาเองก็ไม่รู้หรอกใครเป็นพระพุทธเจ้า
อืม
เพราะว่าตอนนั้นพระเจ้านั่งสมาธิอยู่คนเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ตรัสรู้ใหม่ๆนะ
ค่ะ
ยังไม่มีพระสาวกยังไม่มีใครเลยนะ
ค่ะ
ไอ้สองพี่น้องเนี่ยพอกำลังผ่านมาปั๊บ
ค่ะ
เทวดาที่เป็นญาติเขาอะ ได้ใช้ฤทธิ์อำนาจในการหยุดเกวียนขบวนทั้งหมด
โอ
โอ้โฮ้
ให้เราคิดภาพช้างนะวัวอะไรควายที่มันเทียมเกวียนมาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
500 กว่าตัว
อื
ไม่
ม
โอ้โฮ
สามารถก้าวขาไปข้างหน้าได้แม้แต่ก้าวเดียว
ค่ะ
พร้อมๆกัน
โอ้โฮ
นั่นคือฤทธิ์อำนาจของเทวดาองค์เนี้ย
ค่ะ
แล้วท่านก็เหาะมากลางฟ้า
ค่ะ
ไอ้สองพี่น้องคนนี้ไม่ต้องอธิบายแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเห็นเทวดามากลางฟ้าก็เลยบอกว่า
ค่ะ
ผมคืออะไรยังไงเทวดาท่านบอกว่าสองคนเธอเนี่ยเป็นญาติฉันมาก่อน
อืม
อืม
ฉันจะสงเคราะห์เธอให้เจอพระพุทธเจ้า
โอ้โฮ
นี่ไปทางนู้นตรงต้นไม้ตรงนู้นน่ะ
ค่ะ อ๋อชี้นิ้วตรงไปเลยว่า
ค่ะ
ชี้ไปเลยเทวดาชี้ครั้งแรกเลยนะ
ไปทางโน้น ค่ะ
ค่ะ
นู่นไปทางนู้นสองคนนี้ก็ไปเอาก้าวเอาก้อนข้าวสัตตุก้อนสัตตุผงซึ่งเป็นอาหารที่อยู่ในเกวียนไปด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ไปถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ฟังสองคนนี้ดวงตาเห็นธรรมเลยนะ
โอ้โ
โอ้โ
บ
ฮ
ฮ
อกแล้วว่าไม่ค้าขายอีกแล้วกลับเมืองพม่าดีกว่าก็เลยขอของดี
ค่ะ
สมัยก่อนนี่เจอผู้รู้วิเศษต้องขอของดีเขาก็ขอของดีจากพระพุทธเจ้า
ค่ะ
อืม
ค่ะ
พระพุทธเจ้าใช้พระหัตถ์ลูบพระเกศาออกมาได้เส้นผมมา8เส้น
ค่ะ
ค่ะ
มอบให้สองคนนี้เอากลับไปที่ประเทศพม่า
อื
อืม
ม
สองคนนี้บอกว่าถ้าเรากลับทางบกเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นปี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 เลยเพราะเราขนการค้าขายก็ไกลอยู่ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับทางเรือ
ค่ะ
จะได้ปีเดียวถึง
อา
แต่เขาก็อาศัยว่าจะให้กษัตริย์ที่อยู่เมืองพม่าเนี่ยอยากมาต้อนรับ
ค่ะ
ตอนนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ต
อาไม่มี
ค่ะ
ไม่มีเพจเจอร์ไม่มี
ไม่มีการ
ใช่
โทรศัพท์ไม่มีอะไรเลย
สื่อสาร ค่ะ
เร็วสุดคือไปทางเรือ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อยากให้กษัตริย์มาต้อนรับทำยังไงดี
ค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐาน
อา
ขอให้กษัตริย์อกกลปะนะชื่อนี้นะ
ค่ะ
ได้ทรงรับรู้ว่าจะมีของที่ดีที่สุดในโลกใบนี้คือเส้นผมพระเจ้า8เส้นเนี่ย
ค่ะ
จะมาเมืองเขากษัตริย์ฝันทุกคืน
อ๋อ
อ๋อ
ฝันมันทุกคืนย้ำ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 จนทนไม่ไหว
ค่ะ
เรียกทหาร 1,000 คนรวมทั้งตัวพระองค์เองไปยืนรอที่ท่าน้ำแม่น้ำย่างกุ้ง
ค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
รอที่จะมีเรือมาไหมวันก็แล้วคืนก็แล้วก็รอมันทุกวัน
ค่ะ
จนในที่สุดเรือก็ขึ้นพ้นขอบฟ้ามาก็คือเรือของสองพี่น้องนี่แหละ
อ๋อ
อื
แล้วองค์กษัตริย์เองก็เดินลงไปในแม่น้ำเพื่อรับเส้นพระเกศา
ค่ะ
พอรับเสร็จท่านก็ไม่รู้ว่าตกลงท่านจะต้องเอาเส้นพระเกศา8เส้นเนี่ยไว้ที่ไหนดี
ค่ะ
ท่านก็เลยถามหาผู้รู้ปุโรหิตก็ไม่มีใครรู้
ค่ะ
ก็เลยป่าวประกาศทั่วแผ่นดินหมอผีก็ได้หลังทรงก็ได้ใครก็ได้ที่
ค่ะ
ใครก็ได้ที่บอกได้
รู้ว่า จะต้องบอกอันเนี้ยปรากฏว่าก็มีคนอวดวิชามาเยอะแยะเลยแต่ทุกคนพอจะบอกว่าเอาไว้ตรงนี้นะ
ค่ะ
พูดแล้วเหมือนคนใบ้ไปเลยอะ
อืมไม่มีเสียง
เสียงมันโดนดูดออกไป
ค่ะ
อ๋อ
โดยอัศจรรย์แสดงว่ามีใครบางคนเนี่ย รู้ว่าเขากำลังพูดสิ่งที่ไม่ถูก
ค่ะ
อืม
คนที่รู้นั้นก็คือองค์เทพทันใจ
นี
นี่แห่ละ
เหาะมากลางฟ้าเหมือนเดิมแล้วก็บอกเลยว่าที่เดียวที่จะต้องอยู่ได้อยู่ตรงนู้นท่านก็ชี้มืออีกครั้ง
ค่ะ อืม
ชี้มืออย่างนี้ทหารทั้งหมดไม่ต้องอธิบายไปตามมือท่านชี้เลย
ค่ะ
โอ้
เขาเรียกทางสู่ความสำเร็จ
ค่ะ
เสร็จแล้วทหารเดินไปปุ๊บเข้าป่ารกๆปุ๊บหลงทาง
ค่ะ
อา
ท่านก็ปรากฏกายมาชี้อีก
ค่ะ
ทำแบบนี้5 ครั้ง
อืม
จนไปถึงภูเขาสิงคุตระเป็นภูเขาที่โดนป่าล้อมไว้แถม
ค่ะ
ค่ะ
มียักษ์ปกปักรักษาบังตาไม่เห็นอีก
อืม
ที่ภูเขาแห่งนี้ยักษ์ที่ปกปักรักษาได้ออกมาทูลถวายพระพุทธทูลถวายกษัตริย์โอกลปาว่าท่านมาถึงเวลาถูกแล้ว
ค่ะ
บนเขาแห่งนี้มีเจดีย์อยู่ข้างในมีไม้เท้าหม้อกรองน้ำจีวรของพระพุทธเจ้า3พระองค์ก่อนหน้านี้
โอ้โฮ
คิดดูว่า3พระองค์เนี้ยกว่าจะเกิดนี่ห่างกันเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ของใช้ทั้ง3องค์มารวมกัน
ที่เดียวด้วย
และวันนี้เส้นผมนั้นของพระเกศาของพระเจ้าจะมาอยู่ที่นี่เป็นองค์ที่
อืม
4ที่ตั้งแห่งนั้นทุกวันนี้คือพระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากอง
อื
เป็นแบบนี้นี่เอง
มคุณผู้ชม
แล้วจะมาให้ผมไปบ่อยๆได้ยังไง
นี่
อาจารย์ไปบ่อยๆขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
อธิษฐานแทนเป็นตัวแทนเราไปอธิษฐานเลยนะ
ทีนี้ตัวเทพทันใจตั้งแต่นั้นมากับท่านี้จึง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นที่เคารพบูชาว่าเมื่อไม่มีความสำเร็จจงบูชาเทพทันใจ
อา
ชื่อนัดโปเบจีนะแต่พอคนไปขอความสำเร็จปรากฏว่ามันได้เร็วมาก
ค่ะ
ค่ะ
คนไทยเลยถวายชื่อท่านว่าเทพทันใจ
เพราะขอแล้วได้
นี่แหละ
เร็วมาก
ทันใจได้ใน
ใช
ทันใจ
่
ทันทีและตอนนี้คุณผู้ชมขาเราอยู่ในรายการสดสายก็เข้าทันทีเหมือนกัน่
ค่ะ ใช
จากทางจังหวัดโคราช
อา
พีดีโปรดิวเซอร์บอกมาเลยสายมาเลยจ้า
ใช
อาจาร่ย์เริ่มเล่าปุ๊บสายเข้าทันทีคุณผู้ชมค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมเชื่อศรัทธาและเปิดใจคุณก็มีสิทธิ์นะคะที่จะได้เข้าถึงนะคะองค์เทพทันใจได้รับรู้แล้วถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท่านหลังจากที่อาจารย์เล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ยต้องรีบโทรเข้ามาเลยนะคะตอนนี้
<laughs> ค่ะ
call center เราเปิดสายเต็มพิกัดเลยในรายการสดของเราตอนนี้เพราะบอกแล้วว่าในส่วนของเซตเนี่ยได้ไปก็คุ้มค่าแล้วนะคะฟ่รีกิฟต์ที่แถมไปด้วยเป็นตะกรุดไปเนี่ยยิ่งคุ้มค่าใหญ่เลยแต่ทีเนี้ยหลายๆคนอาจจะสงสัยแบบพี่ซีตอนแรกก็สงสัยว่า
ใช ยังไงคะ
ทำไมในองค์จี้เทพทันใจเซตเนี้ย
ครับ
ถึงมีในส่วนขององค์พระราหู
ค่ะ
มาประกอบไปด้วยกันแล้วเมื่อมีองค์พระราหูกับองค์เทพทันใจมารวมกันแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเช่าบูชาไปแล้วจะไปช่วยเสริมด้านไหนบ้างคะอาจารย์
ค่ะ
คืออย่างที่บอกเลยนะตัวหลักโบราณของวัดเองตอยาเนี่ยซึ่งในแผ่นดินพม่าเนี่ยจะมีเจดีย์แบบนี้แค่2ที่
ค่ะ
ที่ย่างกุ้ง1ที่แล้วก็ที่มันดาเลย์1ที่
อืม
มันเป็นการกระตุ้นโชคลาภขั้นสูงสุดของคนโบราณ
ค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่ายักษ์เนี่ยที่เมืองพม่าเนี่ยเขาเอาไว้พิทักษ์รักษาพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ทีนี้เทพทันใจเองก็เป็นมหาเทพสูงสุดเหนือนัตโบโบจีองค์อื่นๆนะ ที่องค์เทพทันใจองค์นี้เนี่ย มีค่าศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับพระอินทร์
อืม
ค่ะ
ชื่อเดิมของท่านคือตัจเจเมงก็คือพระอินทร์นั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
พอมีราหูอยู่ข้างบนเนี่ย เราจำได้ไหม เวลามีสุริยคราส
ค่ะ
เวลามีจันทรคราสคือราหูอมอาทิตย์อมจันทร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าเวลาที่คนอื่นเขาได้เพราะบุญวาสนาเราไม่มีบุญวาสนาถ้าเราถือราหูมาด้วยเราจะดับบุญวาสนาคนอื่นแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
อา
แล้วเรานี่แหละจะเป็นคนได้
นี
อย่างงี้
นี่คือหลักของราหูเทพ
่
ค่ะ
โอ้โฮ
นี่คือความพิเศษแต่ว่าอยากจะให้อาจารย์อธิบายถึงความพิเศษของจี้รุ่นนี้
ครับ
ย้ำเลยนะคุณผู้ชมว่าวันนี้เรามาพร้อมกับรุ่นราหูเสริมทรัพย์
ค่ะ
ใช่ครับ
อธิบายนิดนึงค่ะอาจารย์
คืออันเนี้ยมันเป็นคำสั่งของแม่พิมพ์ของหลวงพ่อที่ทำพิธีให้ก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
หลวงพ่อกิติวาระเราตั้งต้นด้วยการเอาแม่พิมพ์ไปให้หลวงพ่อตรวจก่อน
อืม
หลวงพ่อตรวจเสร็จท่านบอกทำตามนี้
ค่ะ
เมื่อทำตามนี้องค์เทพทันใจที่ถูกต้องต้องถวายใบชัยชนะทุกวัน
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าใครไปเทพทันใจจริงๆที่พม่าคุณจะต้องถวายใบชัยชนะแต่ใบชนะของโอมยลาเป็นเพชรครับ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
มีอยู่ที่ใต้เท้าท่าน12ใบ
ค่ะ
ค่ะ
พร้อมกับฝังเพชร12เม็ด
นี่
12 เมตร
แล้วมือที่ชี้ออกไปเนี่ยชี้สุดเพราะนั้นที่คุณเห็นภาพเมื่อกี้ก็คือว่ากรอบกระจกของเรานูนนูน
ค่ะ ใช
ใช่เพราะว่าตอนแรกสังเกต่แบบนูนออกมากว่าเวลาเราเข้ากรอบพระปกติทั่วไปอันนี้คือจะมีความนูนออกมาชัดเจนมาก
นูนมากๆใช่ นี่กรอบพิเศษทำยากราคาแพงไอ้กรอบแบบนี้แต่
นี่แหละ ค่ะ
เออ
ผมไม่สนต้นทุนผมอยากให้คนได้ของดีเพราะนั้นตรงหัวยอดเลยเนี่ยเป็นราหู
ค่ะ
ค่ะ
เอาไว้ให้โชคลาภต่างๆเนี่ยดูดเข้ามาที่ตัวผู้บูชา
อ๋
ค่ะ
ตัว
อแต่ว่า
เป็นอย่างนี้นี่เอง
นี้แหละ
จริงๆความพิเศษยังไม่ได้มีแค่นี้ได้ข่าวว่าอาจารย์ทุกเซตทุกชิ้นในวันนี้เนี่ย
ครับ
ผ่านพิธีปลุกเสกที่ประเทศพม่ามาแล้วด้วย
ทั้งหมดเนี่ย2 ครั้งหนึ่งเลย
ค่ะ
ค่ะ
แม่พิมพ์เนี่ยทำพิธีมา
ค่ะ
อ๋อ
2ก็คือมีการทำพุทธาภิเษกโดยอธิษฐานจิตของหลวงพ่อกิติวาระ
ค่ะ
และ3ท่านคือเห็นผมว่าได้นำมีความตั้งใจจริงๆนะ
ค่ะ
ทุกครั้งผมไปก็จะต้องทำตามกระบวนทุกที
อืม
ท่านเลยได้ให้ คาถาสำหรับการเสกเทพทันใจมาให้ผมท่านให้เรียน1ชั่วโมงเท่านั้น
ค่ะ
โอ้คุณผู้ชม
แต่เป็น 1ชั่วโมงที่ต้องพนมมือค้างไว้อย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วอยู่ในท่าคุกเข่าค้างไว้1 ชั่วโมงพอเรียนเสร็จถ้าท่องคาถาได้ท่านคายหมากที่ท่านเคี้ยวให้
อ๋อ ค่ะ
พร้อมกับคาถานี่แหละ
อืม
อืม
นี่คือสิ่งที่เป็นการสำทับพลังประจุพลังของเทพทันใจรุ่นนี้ซึ่งพลังส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ตะกรุด
อ๋อ
ซึ่งจะแถมให้มีจำนวนไม่มากในวันนี้
ค่ะ
เนี่ยวันที่ผมไปรับตัวคาถานี่แหละนะที่เห็นภาพ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้นะ
ค่ะ
ความสำคัญของเทพทันใจชุดนี้ราหูเสริมทรัพย์ประดับเพชรสวิตชุดนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
ใครที่โฟกัสโชคลาภเอาตะกรุดมาไว้ใกล้ๆตัว
อืม
ใครต้องการขอพรเรื่องทั่วๆไปเอาสำเร็จเร็วทันใจให้แขวนจี้
ค่ะ
ค่ะ
อ๋ออันเนี้
เข้าใจไหม
นี
ยมันเป็นเค้ล็ดลับที่อาจารย์แอบเกริ่นไว้ให้แล้วนะคะ
ส่วนใครดวงไม่ดีไอ้ดวงชงดวงเสียหายเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คุณเอานักกษัตริย์ทั้งหมดเกยตั้งแต่ชวดไปถึงกุลเนี่ยใส่ไว้ที่ข้อมือให้มัน balance ให้มันสมดุลแต่แหวนตัวกำไล
ค่ะ
นักกษัตริย์ของผมเนี่ยเริ่มต้นที่ปีกุลนะครับ
นี่ที่ปีหมูมีที่มาที่ไปไหมคะปกติเขาเริ่มชวด
ใช่เพราะปกติถ้าเรานับ ใช่
ฉลู
ชวดฉลูขาลไล่ไปเลยแล้วปีกุลเป็นปีสุดท้ายแต่ของอาจารย์เนี่ยเอาปีกุลขึ้นมาก่อนเลย
อ้อ ค่ะ ใช
ใช่เขาเรียกว่าตำราในการกลับดวง
่ อืม
นะวิธีการอย่างนี้คือถ้าผมบอกว่าจากเล็กไปใหญ่
ค่ะ
ถ้าเรานับ1ถึง12จากเล็กสุดเรานับอะไรก่อน
เลขหนึ่ง
1แสดงว่าเหนื่อย
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> แต่ถ้ากลับดวงปั๊บ12คือได้เลยไม่ต้องเหนื่อย
ไม่ต้องเหนื่อยแล้วกระโดดฟึบไปเลย 12 เลย
ใช่ ก็ต้องมาจากกุลไง
ค่ะ
เป็นแบบนั้น
เป็นเคล็ดอย่างนั้นแล้วโดยเฉพาะปีนี้เป็นปีกุลปีหมู
ใช่อันนี้
ค่ะ
จะได้หมูหมูกันตลอดทั้งชีวิตนี่คือความพิเศษแล้วก็แตกต่างนะคะ
กุล ใช่
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือผู้ใดที่ได้ใส่กำไล12นักษัตริย์เนี่ย
อ่า
ค่ะ
ย่อมมีดวงชะตาเหนือดวงคนอื่นถ้าดวงเราตกต่ำอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
เราก็ได้รับพลังเฉลี่ยจากทุกนักษัตริย์ซึ่งอันนี้ถือว่าสมบูรณ์ในคาสิโนนะในที่ที่เขาเล่นการพนันที่เขา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องกดดวงคนเนี่ยเขาเอา12นักษัตริย์เนี่ยไปไว้ที่พื้น
โอ้
โอ้
เวลาใครไปเล่นการพนันเนี่ยเสียหมดเพราะอะไรเพราะว่าถูกดวงกดไว้
อืม
แต่ว่าถ้าใครเนี่ยแก้เป็นอย่างเนี้ยก็คือเอา12สัตว์ไว้กับตัวอันนี้ไปค้าขายที่ไหนเฮง
นี่คุณผู้ชมค่ะอาจารย์พูดมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย่
<chuckles> ใช
เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆอีกทีนึงดีกว่าค่ะว่าในเซตวันนี้เนี่ยที่คุณผู้ชมจะได้ไปเนี่ยมี
ได้
ค่ะ
ความสวยงาม
อืม
ขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นที่เราจัดให้คุณผู้ชมทุกท่านได้เช่าบูชาขอบอกเลยว่าเป็นราคาสุดพิเศษมากๆเลย
ใช
ถ้าคุณอ่ยากเฮงอยากเสริมดวงชะตาอยากเสริมโชคลาภทรัพย์สินที่มีธุรกิจการค้าให้ดีขึ้นและเพิ่มพูนวันนี้เนี่ยต้องจับจองเป็นเจ้าของกันให้ทันด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมคะซึ่งของซีเนี่ยวันนี้ใส่แล้วมันจะเป็นในส่วนของจี้และสร้อยแต่จริงๆอะเราไม่อยากโชว์ตรงนี้เพราะของเรา
ใส่เรียบร้อย ค่ะ
<laughs>
แอบมีของดีติดอยู่กับอกกับตัว
อา
คน
แต่อยู่กับใจ
ค่ะ
ก็เรียกคนมันเป็นคนมันเป็น
คนมัน อาจารย์คะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะไปถึงจี้กับสร้อยแอบนี้กล้องซูมมาเลยซูมเข้ามานะคะอยากจะให้เห็นเลยว่าอันเนี้ยพกติดตัวจริงๆมีตะกรุดแล้วเราก็ต้องพกไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โห นี่เลย
ของซีเนี่ยพกติดตัวตลอดเวลาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกับอาจารย์นะคะเดี๋ยวขออนุญาตจับให้เห็นองค์หน้าท่านตรงๆ
ค่ะ นี่
นี่เลยอยากให้เห็นอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหม
เนี่ยจำลองมาแบบถูกต้องลักษณะทั้งหมด
ค่ะ
คือจะไปใส่แหนบไว้แบบคุณพี่ซีนี้ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
หรือจะไปใส่ในกระเป๋าสตางค์ผู้หญิงก็ได้
ค่ะ
ก็ได้
หรือจะใส่ไว้ในลิ้นชักเงินทองของเราก็ได้
อันนี้เห็นชัดๆเลยนะคะ
ใส่ไว้ในรถราที่ใช้หาเงินก็ได้จำไว้ว่าตะกรุดรับแสง360องศาเรื่องโชคต้องตะกรุด
ค่ะ
ใช
นี่แห่ละ
เดี๋ยวนี้เวลาแบบว่าพี่ๆที่ทำงานด้วยกันเดินผ่านแผงๆทั้งหลายแหล่เนี่ย
<laughs>
อันนี้ของซีก็หยิบมาไว้ในมือเลยเราแบบปีนี้เราอยากซื้อบ้านไงคะเราก็โอ๊ยก้อนใหญ่เหลือเกิน
จ้า
มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งบอกอาจารย์ผมมีตะกรุดแต่ผมแบบบางทีเฉียวอ่ะผมบอกทำไมคุณไม่ใช้ตะกรุดเลือกล่ะ
ค่ะ ค่ะ น่า
ให้ถือตะกรุดไว้ในมือแล้วจิ้มด้วยตะกรุด
อ๋อ
ใช่พอได้ยินอาจารย์บอกอย่างไงตอนแรกเราก็เก็บไว้กับตัวแล้วก็เอาจับไว้แล้วเราก็เอามืออีกข้างนึงเลือกเราก็แบบเฉียวจริงๆ
นี่ จ้า อ่า
ผิดไปแค่2เลข
จ้า
เราก็เลยเอานะรอบนี้
ให้ท่านเลือกให้ไง
เราจะให้ถือท่านในมือแล้วเราก็จิ้มแบบนี้เลย
อย่างนั้นเลย
ใช่
นั่นแหละ
แต่อันนี้
ค่ะ
ต้องย้ำเลยนะคุณผู้ชมว่ามาในจำนวนที่ไม่เยอะมาในจำนวนจำกัดเฉพาะรายการสดซึ่งตอนนี้สายโทรเข้ามาเยอะมากแล้วไหนๆเนี่ยพี่ซีเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีความเชื่อมีความศรัทธาอูเองก็ไม่ต่างกันเจออาจารย์มานานก็หลายปีละก่อนหน้านี้อยากจะแชร์ประสบการณ์โดยตรงว่าจะมีลูกนะหมอสารพัดหมอช่วยแล้วนะหมดเงินไปตั้งเยอะแล้วนะสุดท้าย
ค่ะ ใช่เพราะเราคุยกันหลายรอบมาก
อาจารย์ช่วยหนูหน่อยอาจารย์บอกว่าก็ขอสิกับสิ่งที่ได้มานี่เลยค่ะอุก็มีเหมือนกันวันนี้นะคะสวมอยู่ในคอเรียบร้อยแล้วปกติพยายามมาเป็นปีอยากได้ลูกสักคนไม่ได้สักทีวันนี้สมความปรารถนาและ6
ค่ะ
เดือนแล้วนะระหว่างที่จัดรายการนี่แหละคุณผู้ชมคะวันนี้คุณก็สามารถที่จะเช่าบูชากันได้นะคะสำหรับจี้องค์เทพทันใจความพิเศษมากไปกว่านั้นก็คือด้านบนถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตก็คือเป็นองค์ราหูเสริมทรัพย์นั่นเองและด้านล่างค่ะไล่มาก็คือเป็นเพชรสวิตนะคะเพชรสวิตแท้เกรด A เลย12 เม็ดด้วยกันแล้วก็ล้อมด้วยทองนะคะต้องบอกว่าเป็นทอง5ไมครอนนะคุณผู้ชมแล้วก็กันน้ำได้ 100% มากไปกว่านั้นไล่ขึ้นไปอีกค่ะไม่ต้องไปซื้อสร้อยคอแยกนะพี่ซีเพราะว่าวันนี้ในรายการของเราค่ะก็ให้สร้อยลายสี่เสาไปความยาว24 นิ้วนะคะ
ค่ะ
มูลค่า990 บาทยังไม่หมดยังไม่พอกำไรในมืออุ๊กก็มีเหมือนกันซึ่งหลายคนอาจารย์เขาบอกว่าเขากังวลใจมากปีนี้
ใช่
อืม
ปีชงจะทำยังไงดี
อย่าว่าแต่เขาเลยเรายังกังวลเลยเราจะโดนอะไรกับเขาด้วยหรือเปล่า
<laughs> เราก็กังวลใจเพราะนี่เต็มๆเกิดปีกุล
อ๋อ
โอ
หน้า
้
แล้วลูกปีนี้ก็ปีกุลแต่ไม่รู้สินะตั้งแต่ท้องมางานไม่เคยขาดเลยแต่ว่ากำไรก็ไม่เคยขาดเหมือนกันคุณผู้ชมความพิเศษบอกแล้วว่านอกเหนือจากความสวยงามเนี่ยนะคะอยากจะให้ดูว่าปราณีตมากๆและยังไม่หมดยังไม่พอเริ่มต้นลายเนี่ยเป็นปีหมูอาจารย์บอกแล้วว่า
นั่น นี่ ค่ะ
ทำอะไรจะได้เฮงเฮงหมูหมูและสามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยนี่คุณผู้ชมแขนเล็กแขนใหญ่ก็สามารถสวมใส่ได้
ใช่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพสตรีข้อมือเล็กๆหรือเป็นคุณสุภาพบุรุษที่ข้อมือกว้างก็สามารถที่จะใส่ได้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะสามารถใส่เป็นเครื่องประดับประจำวันก็ได้อีกเช่นเดียวกัน
จ้า จ้า ต้องนี่ไงสวยงามขึ้นมากเลยนะคุณผู้ชม
อุ๊ยใส่แล้วขับผิวมากเลยนะคะคุณนายอู
ถูกนี่ขนาดท้อง6 เดือนปกติเขาบอกว่าท้องเนี่ยผิวพรรณจะไม่ค่อยโอเคแต่พอได้สวมใส่ขึ้นหมดเลยจะผิวสีแทนผิวน้ำผึ้งผิวขาว
ค่ะ จากน้องอูธรรมดาต้องเรียกเป็นคุณนายอูเลยนะเพราะว่าราศีจับมากนะคุณผู้
ราศีดี ถูก
ต
ชม้
องบอกอย่างนี้ว่า
ค่ะ
คนอื่นทำถ้าไม่มีคาถา
ค่ะ
ถ้าไม่มีสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนมา
ค่ะ
ไอ้วิชากลับดวงเนี่ยบางทีก็เป็นความเชื่อส่วนตัวว่าอาจจะไม่ได้ผลเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
คุณพี่ซีคุณอุ๊กเคยไปร้านอาหาร เรามาก่อนสั่งก่อนแต่
อืม
แต่เราได้ทีหลังใช่ไหม
ทำไมเราได้ทีหลัง
ใช
ใช่
่
และไอ้คนมาทีหลังสั่งทีหลังทำไมได้ก่อน
นั่นน่ะสิคะ
อืม
มันเป็นเรื่องของโชคที่ไม่เท่ากัน
ค่ะ
คนไหนกลับดวงเป็นเอากุลมาก่อน
อ๋อ
มันต้องได้ก่อนเลย
นั่น
นี่
เข้าใจ
ไง
แหละ
ภาพไหม
คุณผู้ชมค่ะทุกอย่างนะรวมไว้ให้คุณผู้ชมในเซตนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกแล้วถ้าคุณอยากจะเฮงคุณอยากจะดีคุณอยากจะเด่นคุณอยากจะดังธุรกิจคุณอยากให้รุ่งเรืองดีกว่าคนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องเปิดใจก่อนค่ะที่จะน้อมรับองค์พระผู้เป็นเจ้าในส่วนขององค์เทพทันใจซึ่งเซตนี้เนี่ยเป็นเซตพิเศษจริงๆเพราะว่ามีองค์ราหูมา
ใช่ ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ประดับอยู่ด้านบนด้วย
ค่ะ
และไม่ใช่แค่เรา3คนที่จะนั่งพูดคุยกันแบบนี้นะคะคุณผู้ชมซีมีเสียงสัมภาษณ์
อา
อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านก็อยู่กับพม่ามานานเหมือนกันอยากรู้ว่าเป็นใครอยากรู้ว่าคืออะไรและจะได้ยินอะไรไปฟังและรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ
นาเป็นไกด์มาก็นานมากแล้วนะคะ ไม่มีแม้แต่วันเดียวค่ะ ที่คนไทยไม่มากราบไหว้นัดโบโบจี หรือว่าเทพทันใจ
เห็นในโฆษณาเทพทันใจองค์เนี่ยในทีวีเนี่ยบูชามา2 เดือน เพื่อนก็ให้โชคให้ลาภแทบทุกงวดเลย
ตั้งแต่บูชาองค์เทพทันใจมาเนี่ย ไปทางไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตาทำมาหากินอะไรก็คล่องตัวขึ้น ไอ้หนี้สินที่เคยมีก็ มีน้อยลง
พอฉันเห็นเทพทันใจองค์เนี้ยในทีวีพอได้มานะของก็ขายดีขึ้นโชคลาภไม่ต้องห่วง
โอ้โฮ
โอ้โห ได้ฟังแล้วเราก็มีความรู้สึกแบบคุณผู้ชม
ใช
มันต้องจัดแล้ว
่ ดูเหมือน inner มาในแต่ละคนอย่างที่บอกไม่ใช่อูอินคนเดียวหรือพี่ซีเท่านั้นนะหลายๆคนที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยประสบการณ์โดยตรงเขาอินกันมากขนาดนี้เลยคุณผู้ชมแต่มากไปกว่านั้นค่ะนอกจาก
ใช่ อืม ค่ะ
กระแสปากต่อปากบอกต่อแล้ว
อืม
ยังให้ความพิเศษในเรื่องของการแบบการเริ่มผลิตด้วยขึ้นรูปด้วยใช่ไหม
ขึ้นรูป ค่ะ
สำคัญมาก
คะ
คือของที่บรรจุพลังศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ยเราเอามาบนวัตถุที่ไม่ดีไม่ได้พลังมันจะสลาย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นเราต้องเอามาบนวัตถุที่มีคุณภาพจริงๆ
ค่ะ
แล้วคนที่ทำก็ต้องตั้งใจทำจริงๆ
อื
ค่ะ
ม
คือเราจะเห็นได้ว่าพรที่ได้รับแต่ละข้อเนี่ยล้วนเป็นพรที่ปรากฏยากอย่างเช่นการขอบุตรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่ใช่ของที่เราฝืนธรรมชาติได้นะ
ใช
ค่ะ
ถ้าพระเจ้ามอบแล้วเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเทวดามาเกิด
่ โอ
นะคือขอจากเทวดานะ
้
ค่ะ
ค่ะ
การกระทำงานของผมเนี่ยเป็นงาน Jewelry Made Jewelry Made หมายถึงอะไรก็คือไม่ใช่เป็นการทำในระดับที่ว่าโรงงานทำที่แบบปั๊มออกมาปั๊บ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 ไงไม่ใช่
ค่ะ
ของเราเนี่ยทำด้วยมือเหมือนกับงานจิวเวลรี่ทุกอย่างเลยนะครับ
โอ้โฮ
มีการตรวจ ช่างตั้งแต่ระดับเพชรนะครับ
ค่ะ
ระดับการเคลือบ
ค่ะ
การชุบต่างๆ
อืม
ทองของเราเนี่ยนะครับไอ้เรื่องลอกเนี่ยไม่มี
ค่ะ
นะฮะตัวสำคัญที่การใช้งานเนี่ย ถ้า